พระสูตรที่พระเจ้าบอกเธอถูกแทงด้วยหอกวันละ300เล่มเช้า100กลางวัน100เย็น100แล้วก็ ตลอดทั้ง100ปี ทุกวัน หลังจากนั้นเนี่ยเธอจะได้รู้อริยสัจสี่ เอาไหม พระเจ้าบอกบุรุษผู้มีปัญญาจะต้องตอบตกลงทันทีนะ เพราะที่สุดของการถูกทิ่มแทงด้วยหอกเหลาย่อมไม่ปรากฏนะ เพราะสัตว์ทั้งหลายเมื่อมีการเกิดเกิดเกิดต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแก่เราบ้าง ไปอบายทุคติวินิบาตนรกหรือว่าไปเกิดเป็นเดรัจฉานแล้วถูกเขาฆ่าตัดคอหรือมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วทำผิดศีลแล้วถูกเขาฆ่าตัดคอ นะ มันมีความทุกข์อีกมากมายที่เราจะเข้าไปพบเข้าไปเจออย่างนี้ นะ ถ้าเราไม่รู้อริยสัจสี่ไม่พยายามทำที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ให้ได้ นะ ก็เลยอย่างน้อยเนี่ยชาตินี้เรายัง พอมีชีวิตอยู่เนี่ยยังไม่ นะทำกาละลงเนี่ยก็พยายาม รู้เรียนรู้อริยสัจสี่เป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนของชีวิตนะ เราก็แตะโสดาบันให้ได้หรือ แตะเหตุปัจจัยของการไปเป็นโสดาบันหรือการไปบรรลุธรรม นะ เช่น ฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น สร้างเหตุเท่านี้นะโยมฟังคำพุทธเจ้าบ่อยๆนะฟังคำตถาคตเนืองๆก็คือฟังบ่อยๆจนคล่องปาก พูดได้ด้วยวาจาเพราะฟังบ่อยก็จำได้แล้วก็พูดออกมาได้ด้วยวาจา แล้วก็ขึ้นใจ นึกคำพระศาสดาได้อยู่ในใจ แล้วก็แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นคือเข้าใจในสิ่งที่ตนเองฟังอย่างนี้ ทรงจำไว้ได้นั่นแหละเข้าใจ ด้วยเหตุปัจจัยตรงนี้พระศาสดาก็ยืนยันว่าถึงแม้จะมีสติหลงลืมทำกาละ คือขาดสติเวลาตาย คนนี้ก็ยังได้เกิดในเทวดา ในภพเทวดาและณที่นั้นเนี่ยเขาจะบรรลุธรรม ด้วยสี่โอกาส คือตัวเขาจะระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เอง หรือถ้าระลึกไม่ได้ จะไปเจอภิกขุที่มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรม แล้วก็จะระลึกได้ หรือถ้าไม่ได้สองโอกาส เขาจะไปได้เจอพวกเทพบริษัทแสดงธรรมด้วยกันเองแล้วจะระลึกได้ถึงบทแห่งธรรมของตน แล้วก็จะบรรลุธรรม หรือโอกาสที่สี่ พวกเทพบริษัทที่เกิดก่อนเนี่ย จะมาเตือนเทพบริษัทผู้เกิดหลังถึงธรรมะแล้วเขาจะบรรลุธรรม นี่ก็คือสี่โอกาสของผู้ที่สร้างเหตุปัจจัย สี่แบบนะคือฟังคำตถาคตหนึ่งเนือง จนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น จะได้ไปเกิดในภพของเทวดาและจะบรรลุธรรมเพราะ4โอกาสนี้ นะ บรรลุธรรมเป็นคำกว้างๆ ที่ได้ตั้งแต่โสดาบันถึงอรหันต์ ดังนั้นถ้าขั้นต่ำโยมได้โสดาบัน โยมก็เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน แย่ที่สุดของโสดาบันก็คือเกิดอีก7คราว อีก7คราวนั้นก็จะเป็นเทเวจะมนุษเสจะเทวดาบ้างมนุษย์บ้างอีก7คราว นะ ก็จะได้สำเร็จเป็นอรหันต์แน่นอน เป็นผู้สิ้นสังโยชน์3ยังละกามคุณไม่ได้ สังโยชน์มี10ตัว โสดาบันละได้3แย่ที่สุดของโสดาบันโยมยืดไป7คราวคราวที่7แล้ว นะตอนนี้อยู่ในชาติที่7ยังไม่ได้เป็นอรหันต์เลย แต่ที่สุดตอนตาย นะตอนกายแตกทำลายต้องได้แน่ นะพระเจ้ารับประกันไว้ ดังนั้นถ้าโยมช้าที่สุดไปได้ตอนกายแตกทำลาย นั่นก็คือจากสังโยชน์ ที่สิ้นไป3ก็ละอีก7รวดเดียวเลยเห็นนะ นี่ก็คือ กรณีที่แย่ที่สุดนะเลวร้ายที่สุดแล้ว โยมบรรลุธรรมชาติสุดท้ายชาติที่7แล้วก็ในช่วงกระทำกาละในชาติที่7ด้วย นะช้าที่สุดแล้ว ก็เท่ากับว่าจะวิเคราะห์ให้ดูว่าเท่ากับโยมเนี่ย จากละสังโยชน์3โสดาบันเนี่ย ก็ละอีก7รวดเดียวเลย นะ ดังนั้น การละสังโยชน์เนี่ย จะมีได้หลากหลายแบบมาก บางคนก็ละสังโยชน์ได้3ราคะโทสะโมหะเบาบางก็เป็นสกทาคามี เกิดในกามภพอีกครั้งเดียวนะคือเป็นมนุษย์ครั้งเดียวแล้วก็ เป็นอรหันต์ <coughs> นะ ถ้าไม่ใช่สกทาคามีเกิดในเทวโลกอีกครั้งเดียวแล้วก็ได้เป็นอรหันต์นะ ถ้าเป็นโกลังโกละ นะของโสดาบันจะกลับมาสู่สกุล 2-3 คราว แล้วก็ได้เป็นอรหันต์ ด้วยสังโยชน์3อีกเหมือนกัน หรือถ้าเร็วกว่านั้นเอกพีชีด้วยสังโยชน์3อีกเหมือนกัน ก่อนตายต้องได้เป็นอรหันต์ ละสังโยชน์อีก7ได้ นะ นี่ก็ให้ทราบ แง่มุมต่างๆของการเป็นโสดาบัน โสดาบันจะมีอะไรอีก ที่มีแน่ๆก็คือต้องมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นพื้น นะ มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นพื้น แล้วบวกอะไรเข้าไปมีสามนัยยะ บวกศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้า 3ข้อเป็นมาตรฐาน และบวกศีลนั้นเป็นที่รักของพระอริยเจ้านิโสดาบันเอาไปละ1นัยยะ3ข้อเป็นมาตรฐาน บวกกับการเห็นการเกิดดับของขันธ์ห้า นิโสดาบัน3ข้อเป็นมาตรฐาน บวกกับการให้ทานแล้ววางจิตปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน ทุกครั้งที่โยมให้ทาน พวกนี้ก็โสดาบัน นะ แต่ถ้าโยมให้ทานอย่างเดียวยังไม่มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้ทานอย่างเดียวแล้ววางจิตถูกต้อง <coughs> ละความตระหนี่ ทุกครั้งที่มีการให้ทาน จะมากจะน้อยจะเป็น ของปราณีตหรือทานที่เศร้าหมอง แต่วางจิตถูกต้องอย่างนี้ตายไปจะไปเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง อายุยืดไปหนึ่งกัป ยาวมากนะนับจำนวนปีไม่ได้ แต่หลังจากตายจากพรหมกายิกาซึ่งผ่านไปอีกหนึ่งกัปแล้วเนี่ย ก็จะเป็น อนาคามี อนาคามีก็จะไปเกิดอีกคราวเดียวแล้วจะปรินิพพานในภพนั้น ปรินิพพานเหมือนกัน นี่ก็คืออย่างแย่ที่สุดนะ โยมไม่อยากทำอะไรเลยให้ทานอย่างเดียว แต่ต้องวางจิตถูกต้อง นะ โยมก็จะยืดไปอีกกัปหนึ่ง นะ <laughs> กัปหนึ่งนี่บวกอนาคามีอีกยังไม่รู้ว่าจะไปอนาคามีชั้นไหนนะ เท่ากับกัปหนึ่งถ้าเกิดไปอนาคามีเท่าเดิมไปเป็นพรหมกายิกา นะก็อีกหนึ่งกัปเป็นสองกัปแล้วก็จะปรินิพพาน เท่ากับการที่โยมแค่ให้ทานวางจิตละความตระหนี่เนี่ยเพียงอย่างเดียวแล้วอย่างอื่นไม่เอาอย่างเงี้ย นะ คร่าวๆก็ประมาณสองกัป โยมจะได้บรรลุธรรมจะได้ปรินิพพานนะ ยาวเหมือนกันนะ แต่ก็ยังดี <laughs> ก็ยังดี ถ้าใครคิดว่าแหมชาตินี้แรงน้อยนะ ก็ เอามาให้ดูหลายๆหลายๆนัยยะหลายๆพระสูตร อีกอันหนึ่งก็ <coughs> สามตัวเนี่ยมั่นคง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มั่นคงนะ <coughs> แล้ว พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มั่นคง นะ และศีลยังไม่ดี แต่เกิดก่อนตาย สมาทานศีลพอดี นี่รอดอีกนะ และได้เป็นโสดาบันด้วย เพราะถ้าเรามั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวเลยหนึ่งเดียวเท่านั้นเนี่ยอย่างอื่นไม่เอาเลยเนี่ย โยมสามารถที่จะ โน้มเอียงลาดเอียงเทเอียงละ ชื่อว่าโน้มเอียงลาดเอียงเทเอียง ซึ่งพระเจ้าบอกคนคนนี้ไม่ควรตายก่อนได้โสดาบัน ไม่ควรตายก่อนได้โสดาบัน แล้วก็จะมีตัวอย่างอย่างเนี้ยคือเจ้าสรการนิสักยะเนี่ย ที่พระศาสดา พยากรณ์ว่าเป็นโสดาบันแล้วเพื่อนเจ้าสรการนี้ก็บอกว่าโอ้โห ถ้าพยากรณ์อย่างเนี้ยนะ สงสัยมันเป็นโสดาบันกันทั้งโลกแล้วมั้งนะ เพราะว่าเขาก็พวกเพื่อนเจ้าสรการนี้เขาบอกว่า เจ้าสรการนี้เนี่ยทุลพล ด้วยสิกขาเสวยน้ำจันทร์ สิกขายังบกพร่องเลยยังกินเหล้าอยู่เลย นะ พระศาสดาบอกยังไง พระองค์ตอบเป็นสองขยัก <coughs> ขยักแรกบอกว่า คนที่มีความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นอย่างอื่นไปได้เลย ซึ่งพระสูตรลักษณะนี้เคยตรัสกับ มหานามะ ว่าเปรียบเหมือนต้นไม้เนี่ยที่มัน โน้มไปเอ็นไปทางทิศปราจีนเนี่ยเมื่อเขาตัดเข้าที่โคนแล้วเนี่ย มันจะล้มไปทางทิศใด มหานามะก็บอกว่ามันจะล้มไปในทางที่มันเอ็นไป นะ พระเจ้าก็บอกถูกต้อง นะ ก็เหมือนกัน พระองค์ตอบขยักแรกว่าเจ้าสรการนี้เนี่ยมีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่างไม่หวั่นไหว ขยักที่สองบอกว่าสมาทานซึ่งสิกขา นะ ขณะช่วงทำกาละ ก็ครบ สี่องคุณของโสดาบันพอดีก็เลยพยากรณ์เจ้าสรการนี้สักยะว่าเป็นโสดาบัน ตอนนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มีใครรู้ไง เวลาเราเห็นเขาทุลพลด้วยสิกขาเสวยน้ำจันทร์เราก็ประเมินเขาเลยว่าคนคนนี้คงจะ เป็นอย่างนี้ไปตลอดจนตายนี่เรากำลังปรุงแต่งเองเห็นไหม เรากำลังพยากรณ์คนนี้เองว่าคนนี้จะต้องเลวไปตลอด เหมือนคนเห็นองคุลิมานฆ่าคนมา900กว่าก็คงจะพยากรณ์ไปล่วงหน้าแล้วองคุลิมานต้องไปสู่นรกแน่เลยใช่ไหม นี่เราวิเคราะห์คนเนี่ยล่วงหน้า พระศาสดาก็เลยตรัสไว้กับ พระอานนท์ในมิคสาลาสูตรไง นะว่า อย่าประเมินตรวจสอบตัดสินบุคคล นะเพราะคนที่ประเมินตรวจสอบตัดสินบุคคลได้นั้นมีแต่ตถาคตเท่านั้น หรือผู้ที่มีความสามารถเท่าตถาคตนะ ซึ่ง ไม่ใช่ฐานะของพวกเราเลย นะ ดังนั้นการที่เราปรุงแต่งไปล่วงหน้าว่าเขาดีเขาเลวอย่างเนี้ย มันเป็นการปรุงแต่งของเราเอง ซึ่งในอนาคตก็อาจจะเป็นอริยบุคคลหลุดพ้นก็ได้ นะ <coughs> ก็ ยกตัวอย่างของเจ้าสรกานิสักยะซึ่งยังทุลพลด้วยสิกขาเสวยน้ำจันทร์อยู่ นะ แต่ก่อน ทำกาละนั้นสมาทานซึ่งสิกขา ดังนั้นตัวพื้นฐานเนี่ยมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว มันมีความลึกซึ้งนะ ว่ามั่นคงเนี่ยยังไง ซึ่งโยมอาจจะคิดเองว่าโอ้ยฉันตักบาตรทุกวันมั่นคงแล้ว นะ โอ้ยฉันสวดมนต์ทุกวันเลยแต่ไม่รู้มนต์ของใครนั่งสวดอยู่เนี่ยใช่ไหม เนี่ยต้องเก็บรายละเอียดด้วยนะมนต์ของใครนั่งท่องอยู่เนี่ยไม่เคยดูเลยของพระศาสดาบัญญัติหรือเปล่าไปนั่งท่องมนต์แต่งใหม่กันใช่ไหม ใช่ หรือว่าเราก็ใส่บาตรทุกวันแต่ไม่ได้ดูนะว่าเป็นทักขิเนยบุคคลไหมนะหรือว่าวางจิตถูกต้องไหม อย่างเนี้ย ผู้รับทานทุศีลหรือเปล่าอย่างเนี้ยอาจจะขาดการวิเคราะห์นิดหนึ่ง หรือว่าเราก็ บูชามันหมดเลยนะ ที่บ้านนี่มีครบเลยเทพอะไรที่เขาบอกดีฉันมีหมดนะอันที่เรียกว่ายังหวั่นไหวนะยังไม่มั่นคงนะ ดังนั้นคำว่า เลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียวเนี่ย นะ คำว่าตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโนหรืออเวจจัปปสาเทนะเนี่ย ก็คือต้องมี พระพุทธเจ้าอย่างเดียวเลยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ศรัทธาสัมปทาพระศาสดาชี้ไปที่พระพุทธเจ้าองค์เดียว แปลกไหมว่าทำไมไม่มีพระธรรมพระสงฆ์เพราะมันครบองค์อยู่ในพระเจ้าอยู่แล้ว เพราะพระธรรมก็คือคำสอนที่ออกจากปากพระเจ้านั่นเอง และพระสงฆ์ก็คือผู้ที่ปฏิบัติดีตรงควรชอบตามที่พระเจ้าได้ตรัสเอาไว้ แต่ถ้าโยมเนี่ยไม่เชื่อการตรัสรู้หรือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระธรรมก็จะผิดพระสงฆ์ก็จะผิด พระธรรมโยมก็จะไปคิดว่าออกจากปากคนอื่นก็ได้ที่พระเจ้าไม่ได้รับรองเอาไว้ นะ พระสงฆ์ก็จะผิดอีกเพราะโยมก็จะคิดว่า พระสงฆ์ที่ไม่ได้ทำตามพระเจ้าก็ไม่เป็นไรก็ยังเป็นสงฆ์เหมือนกัน อย่างนี้ ดังนั้นพระธรรมก็จะผิดพระสงฆ์ก็จะผิด เราก็มาดูว่า พระสูตรที่ตรัสเรื่องศรัทธาสัมปทาเอ๊ะทำไมพระเจ้าชี้ไปที่พระเจ้าพระองค์เดียว นะ นี่ก็เป็นแง่มุมอย่างหนึ่ง นะ พอพระธรรมเนี่ยพระองค์ตรัสเลยว่า เธอทั้งหลาย เป็นบุตรเป็นโอรส อันเกิดจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเกิดโดยธรรมเนรมิตโดยธรรมเป็นทายาทโดยธรรม นะ เราทั้งหลายเนี่ยเป็นบุตรคือเป็นลูกของพระพุทธเจ้า เกิดจากพระโอษฐ์คือเกิดจากปากของท่านปากของท่านเนี่ยพูด วาจาคำพูดออกมาเนี่ยวจนะเนี่ย วจนะคือคำพูดนะหรือวาจา อันเป็น อนุสาสนีปาฏิหาริย์เป็นวาจาที่ประกอบด้วยปาฏิหาริย์ ทำให้บุคคลผู้เงี่ยโสตลงฟัง ทรงจำได้เอาไปใคร่ครวญเนี่ยเนื้อความที่ทรงจำไว้เนี่ย บรรลุธรรมเป็นอริยบุคคลได้ พระพุทธเจ้าไม่สามารถใช้อิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์มาทำให้เราเป็นอริยบุคคลได้ ไม่ใช่ว่าเสกคนนี้ทำคนนี้ให้เป็นอริยะไม่สามารถ นะ ถึงคนนี้จะมีศรัทธามาแล้ว ถ้าผู้เจ้าไม่สอนไม่อะไรคนนี้ก็ยังเป็นไม่ได้อยู่ดี แสดงอิทธิปาฏิหาริย์เขามีศรัทธาเข้ามา ผู้เจ้าก็ต้องใช้คำพูดบอกเขาอยู่ดี ดังนั้นคนคนนี้เป็นอริยะด้วย คำพูด วจนะนะคำพูดของพุทธะพุทธวจนะวจนะคือคำพูดคำพูดที่ออกจากปากของพุทธะ นะหรือสาวกพูดก็ต้องออกจากปากพุทธะอย่างเดียวกันก็คือพุทธะเป็นคนรับรองใช่ไหมออกจากปากเทวดา <coughs> ออกจากปากของปริพาชกถ้าไม่มีปากของพุทธะรับรอง คำพูดนั้นก็จะไร้ความหมายทันที แต่ถ้าพุทธะรับรองคำนั้นก็จะเสมือนหนึ่งเป็นพุทธวจนะเช่นเดียวกัน เพราะพระศาสดารับรองเอาไว้ นะ นี่ก็ให้เรา มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องความไม่หวั่นไหว ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นมีความลึกซึ้ง นะ ก็ต้องพระพุทธเจ้าอย่างเดียวเลยนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างเดียว นะไม่มีอย่างอื่นเป็นสรณะ หรือจะเรียกว่า จะไม่มีสมณะคือนักบวชพราหมณ์เทพ มารพรหมหรือใครๆในโลกชักจูงศรัทธาเขาออกไปจากพระศาสดาได้ นะ อย่างเงี้ยจะเรียกว่า ศรัทธาของเรานั้นประดิษฐานด้วยดีตั้งมั่นด้วยดี นะ และศรัทธานี้พระองค์เปรียบเหมือนลาภเรากำลังได้ลาภ นะ ในพระสูตรที่เทวดาตายแล้วเขาปรารถนาอะไร หนึ่งเขาปรารถนามาเกิดเป็นมนุษย์ คือไปสู่สุคติ สอง เขาปรารถนาการได้ลาภ ภิกขุก็ถามว่าลาภของเทวดาที่ปรารถนาคืออะไร คือการได้มามีศรัทธาในคำสอนอันตถาคตประกาศไว้ดีแล้ว เขาต้องการมาศรัทธาคำสอนจากปากตถาคต นะ และอันที่สามเขาก็ปรารถนาว่าขอให้เขา ตั้งมั่นด้วยดีประดิษฐานด้วยดี ในลาภที่ได้ดีแล้ว ในศรัทธาที่เขาได้ดีแล้วต่อคำสอนของพระศาสดานั้นเนี่ย ขอให้มันตั้งมั่น อันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกเนี่ยไม่อาจชักจูงออกไปได้ วันนี้เราไปตรวจศรัทธาของเราซิว่าศรัทธาของเราเนี่ย ถูกสมณะถูกพราหมณ์ถูกเทพถูกมารถูกพรหมหรือใครๆในโลกชักจูงออกไปได้หรือยัง นะ ถ้าชักจูงไม่ได้เนี่ย อันเนี้ยกำลังเป็นโสดาบันแล้วโน้มเอียงลาดเอียงไปแล้ว ไม่ควรตายก่อนได้โสดาบัน นะ นี่เรากำลังสร้างเหตุโสดาบัน ดังนั้นส่วนใหญ่คนจะพูดกันเรื่องศีล ระวังเรื่องศีลอย่าผิดศีลนะอะไรต่ออะไรแต่ ไม่ค่อยระวังเรื่องศรัทธา ไม่ค่อยระวังเรื่องศรัทธาที่หวั่นไหวต่อพระพุทธเจ้าใช่ไหม ซึ่งมีผลมาก และบอกว่าเราสร้างศรัทธาต่อพระเจ้าให้ มั่นคงขึ้นหน่อยได้ไหมอาตมาว่า แม่มันน่าจะง่ายกว่าเรื่องที่เรากังวลเรื่องศีลกันนะ เรื่องศีลเราจะมีข้ออ้างเยอะแยะผมยังต้องเข้าสังคมยังต้องจิบไวน์นะยังต้องดื่มนั่นโน่นนี่ใช่ไหม แต่ก็ไม่พยายามทำศรัทธาให้มั่นคงอ่ะ ใช่ไหม ดื่มก็ดื่มไปสินะ แต่ศรัทธามั่นคงไหมล่ะ ศรัทธามั่นคงเนี่ยนะ ก็ยังเอาตัวรอดได้ และถ้าโยมศรัทธามั่นคง และบวกกับการมีสุตตะ ฟังมากฟังบ่อย แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ถึงจะยังทุศีลมีศีลราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่าน พวกนี้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม เห็นนะประโยชน์ของสุตตะ เพราะคนคนนี้ต้องเปลี่ยนแปลงในอนาคตแน่นอน นะ อย่างเนี้ย นั้นเขาไม่ได้ทุศีลอย่างนี้ไปตลอดเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงคนเรามีการเปลี่ยนแปลงเมื่อมีการ สั่งสมสุตตะไปเรื่อยๆนะ ดังนั้นเอ๊ะทำไม สั่งสมสุตตะมากคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นทำไม แก้ทุศีลได้ ทำไมแก้ราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่านได้ ก็คนมันมีการพัฒนาคนมันไม่ได้แช่อยู่ที่จุดหยุดนิ่งไง ใช่ไหมมันมีการพัฒนาอยู่เรื่อยนะ พระองค์ก็เลย บัญ <coughs> ที่ตรัสกับพระอานนท์เรื่อง บุคคล10จำพวกในโลกแล้วแบ่งเป็น5กลุ่ม ซึ่งตัวอย่างพระเจ้าก็บอกว่าจะไปเป็น สกทาคามีบุคคล ได้กายชั้นดุสิต อย่างนี้นะ นี่ก็บอกเหตุปัจจัยหลายๆอย่างที่ อาจจะได้ความเป็นโสดาบันหรือต่ำกว่าโสดาบันแต่ก็ยังจะได้ไปเป็นโสดาบันในอนาคต ก็จะได้เลือกเอาได้ นะ